สวัสดีค่ะทุกคนตามคำเรียกร้องนะคะเราชื่อคะหนูอยากจะเรียนไวยากรณ์ค่ะ อยากจะเรียนคำเชื่อมค่ะการสร้างประโยคค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้เรามาเจอกันนะ เรายังอยู่กันที่ตัว B นะคะ ทุกคนไวยากรณ์ตัว B นะป่ะเริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ不但而且不但而且เนี่ยแปลว่าไม่เพียงแต่อันนี้ แต่ยังอันนี้อีกด้วย ทุกคนดูวิธีการใช้นะ คือน้องเนี่ยค่ะจะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ซึ่งมันต้องคล้อยตามกันไปนะ ถ้าด้านหน้าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะด้านหลังก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าด้านหน้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนาะ ด้านหลังต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีค่ะ ต้องแบบดีดีบวกบวก ไม่ดีไม่ดีลบลบอะไรแบบเนี้ย จะเป็นลบบวกบวกลบดีไม่ดีไม่ดีดีอย่างเงี้ยมันจะผิดไวยากรณ์นะคะ มาเรามาดูตัวอย่างกัน มันจะมีแบ่งเป็น2แบบ คือประธานคนเดียว แล้วก็ประธาน2คนนะ不但而且ต้องดูดีๆนะคะ ถ้าเราไปสอบอะยิ่งต้องให้มันเป๊ะเลยไม่งั้นจะโดนหักคะแนนได้เรามาดูประธานคนเดียวกันก่อน ถ้าประธานมีแค่คนเดียวนะคะ ชื่อหมายถึงประธานนะขึ้นก่อนได้เลยนะ แต่ถ้าประธานมี2คน 不但ต้องขึ้นก่อนเราจะเกริ่นให้นะ ย้ำอีกที不但而且ถ้าประธานมีคนเดียว ประธานขึ้นก่อน แต่ถ้าประธานมี2คน 不但ต้องขึ้นก่อนนะเรามาดูประธานคนเดียวก่อน เฟเฟเป็นประธานขึ้นก่อนได้เลยค่ะ 菲菲不但会说中文，而且还会说法文。菲菲ก็คือเฟเฟชื่อคนเนาะ不但ไม่เพียงแต่会说พูดเป็น พูดอะไรเป็นคะจงเหวิน而且และยัง还会说ยังพูดเป็น法文ก็คือภาษาฝรั่งเศส เฟเฟเนี่ยไม่เพียงแต่พูดภาษาจีนเป็นนะ แต่ยังพูดภาษาฝรั่งเศสเป็นอีกด้วย เห็นไหมเป็นเรื่องดีทั้งคู่เลยค่ะ เป็นด้านดีด้านบวก ก็คือพูดจีนเป็นด้วย พูดภาษาฝรั่งเศสเป็นด้วย ประโยคนี้เราจะพูดว่า菲菲不但会说中文，而且不会说法文เงี้ยมันจะผิดไวยากรณ์ทันที เพราะว่าด้านหน้าเป็นบวก ด้านหลังเป็นลบ พูดไม่เป็นไง เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ ต้องคล้อยตามกันไปนะ ถ้าด้านหน้าเป็น ด้านหลังก็ต้องเป็น ถ้าด้านหน้าพูดไม่เป็น ด้านหลังก็ต้องพูดไม่เป็น นะคะอย่างประโยคนี้เปลี่ยนเป็นปู้ได้นะ菲菲不但不会说中文，而且不会说法文แบบนี้ได้ ก็คือพูดจีนไม่เป็นด้วยนะ ไม่เพียงแต่พูดจีนไม่ได้นะ พูดฝรั่งเศสไม่ได้อีกด้วยนะอะไรเงี้ยได้ดูตัวอย่างที่สอง麦克不但会唱京剧，而且唱得很好听。麦克ไมค์不但ไม่เพียงแต่会唱ก็คือร้องเป็นเนาะ ร้องอะไรเป็นคะ京剧งิ้ว ไม่เพียงแต่ร้องงิ้วได้นะ而且และยัง唱得很好听ร้องได้ทำไมไพเราะมาก น่าฟังมากอีกด้วย ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ แต่เป็นการมาขยายออกไปว่าร้องได้นะ ร้องได้เป็นยังไง ไม่เพียงแต่ร้องเป็นไง แต่ร้องได้ดีมากอีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องดีทั้งคู่ แต่เป็นเรื่องเดียวกัน โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูด้านแบบไม่ดีกันบ้างเนาะด้านลบ ตัวอย่างแรกนะ他不但很穷，而且很懒。他เขา不但ไม่เพียงแต่很穷很คือมาก穷คือจน เขาเนี่ยนะไม่เพียงแต่จนมาก而且และยังแต่ยัง很懒懒ก็คือ懒惰มาจาก懒惰ที่แปลว่าขี้เกียจนะ而且很懒ก็คือแบบและยังแต่ยังขี้เกียจมากอีกด้วย คือไม่เพียงแต่จนนะ และขี้เกียจด้วยไง คือด้านลบทั้งคู่ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่ง我的姐姐不但不工作，而且不做家务。我的姐姐พี่สาวของฉัน不但ไม่เพียงแต่不工作ไม่ทำงาน而且และยัง不做家务家务คืองานบ้าน พี่สาวของฉันเนี่ยนะ ไม่เพียงแต่ไม่ทำงานนะ แต่ยังไม่ทำงานบ้านอีกด้วย เออเห็นไหมนี่คือเป็นด้านไม่ดีเนาะขี้เกียจอะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยเรามาดูประธานสองคนกันบ้างช่วยย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าประธานคนเดียวเอาประธานขึ้นก่อนนะ แต่ถ้าประธานสองคนให้เอา不但ขึ้นก่อนค่ะ อ่ะดูตัวอย่างแรก不但丽丽会跳舞，而且珍妮也会跳舞。ทุกคนสังเกตไหมจับจุดนะ ถ้าเป็น不但而且ที่มีประธานสองคน ข้างหน้าและข้างหลังเนี่ย ไม่ใช่แค่ต้องเป็นแบบคล้อยตามกันไปนะคะ แต่ว่ามันต้องเป็นเรื่องเดียวกัน อย่างประโยคนี้เราพูดถึงการเต้น ทั้งข้างหน้าและข้างหลังก็ต้องเป็นเรื่องเต้นทั้งคู่ เช่น 不但ไม่เพียงแต่ลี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 ่คุยเป็นเที่ยวอูเต้นเป็น而且แต่เจนนี่ก็คือเจนนี่也会跳舞ก็เต้นเป็นเหมือนกัน เห็นไหมเต้นเป็นทั้งคู่ลี่ลี่ก็เต้นเป็น เจนนี่ก็เต้นเป็น ไม่เพียงแต่ลิลี่นะที่เต้นเป็น แต่ว่าเจนนี่ก็เต้นเป็นนะเนี่ยต้องเป็นเรื่องเดียวกัน จะบอกว่า不但丽丽会跳舞，而且珍妮也会打篮球อย่างเงี้ยมันจะผิด ไม่เพียงแต่ลิลี่เต้นเป็นนะ และเจนนี่ก็ยังเล่นบาสเป็นด้วยนะอย่างเงี้ย มันจะผิด ต้องเป็นเรื่องเดียวกันเราช่วยย้ำอีกทีนะ ต้องเป็นเรื่องเดียวกัน ไม่ใช่ด้านเดียวกันอย่างเดียวนะ แบบดีดีบวกบวกลบลบไม่ ต้องเป็นเรื่องเดียวกันเลย ถ้าเป็น不但而且มีประธานสองคน ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่ง不但张东会弹吉他，而且爱德华也会弹吉他。不但ไม่เพียงแต่จางตงจางตง会弹吉他เล่นกีตาร์เป็น而且แต่ทำไมใคร爱德华เอ็ดเวิร์ด也会弹吉他ก็เล่นกีตาร์เป็นเหมือนกัน เห็นไหมจางตงก็เล่นกีตาร์เป็นเอ็ดเวิร์ดก็เล่นกีตาร์เป็น จะบอกว่าจางตง会弹吉他爱德华会弹钢琴เนี้ยไม่ได้钢琴คือเปียโนเนาะมันจะผิดต้องเหมือนกันนะ เรามาดูด้านลบกันบ้างเนาะ ตัวอย่างแรกนะ不但我的妹妹不会做饭，而且我也不会做饭 เห็นไหมต้องเป็น做饭ทั้งหน้าและหลังต้องเป็นเรื่องเดียวกัน不但ไม่เพียงแต่我的妹妹น้องสาวของฉัน不会做饭ทำอาหารไม่เป็น而且แต่我也不会做饭ฉันก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน เห็นไหมมันเหมือนกัน น้องก็ทำไม่เป็น ฉันก็ทำไม่เป็นทำอาหารไม่เป็นทั้งคู่ อันนี้ถูกต้อง โอเคนะคะ ถ้าจะบอกว่าเนี่ย น้องสาวฉันนะ ไม่เพียงแต่น้องสาวฉันทำอาหารไม่เป็น ฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นเงี้ยมันก็จะผิด โอเคนะคะ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่ง这件事不但他不敢说，而且我也不敢说นี่ใช้แบบนี้ก็ได้ เป็นเรื่องกลางๆเนาะอาจจะแบบไม่ได้บวกไม่ได้ลบซะทีเดียว แต่ว่าเป็นการเน้นย้ำว่า这件事เรื่องนี้นะ ไม่เพียงแต่เขานะที่ไม่กล้าพูด เห็นไหม这件事件ตัวนี้เป็นลักษณะนามของเรื่องราวนะแปลว่าเรื่องนะ แต่คนไทยเนี่ยคือพูดรวบเลยคือเรื่องนี้这事อะไรเงี้ยคนไทยคือพูดรวบเลยไงเรื่องนี้ ก็คือเรื่องนี้ไปเลย แต่คนจีนคือ这件事事คือ事情แปลว่าเรื่องราว ส่วน件แปลว่าเรื่องเป็นลักษณะนามของเรื่องราวนะ ไม่งงเนาะ这件事เรื่องนี้หรือว่าเรื่องนี้不但ไม่เพียงแต่ถ้าเขา不敢说ไม่กล้าพูด而且ฉันแต่ว่าฉันทำไม也不敢说ฉันก็ไม่กล้าพูดเหมือนกัน อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะไม่ใช่แค่เขานะที่ไม่กล้าพูด ฉันก็ไม่กล้าพูดเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องเดียวกันไง มันคือความไม่กล้าทั้งคู่ไง ต้องเป็นเรื่องเดียวกัน นะคะ โอเค และนี่ก็คือ不但而且พรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อใน必须要นะคะ อันนี้คือเป็นตัว B เนาะ ตัว B ก็คือเรื่อยๆนะคะก็จะเพิ่มให้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ตัว C D E F ไปเรื่อยๆนะคะ เยอะมากแต่ที่เต๋อนี่ก็คือเรียนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะมาทบทวนให้เรื่อยๆนะคะ โอเคนะ ป่ะ อันนี้คือ语法นะคะทุกคนไฟล์นี้ก็น่าสนใจมาก เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ See you บ๊ายบายค่ะ再见。